กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมและที่บทบอกวันนี้ผมจะมาทำการสอนซื้อเซิร์ฟ VIP ของเกม Blox Fruits นะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ผมก็เติมมาแล้วประมาณ 835 Robux นะ อย่างขั้นแรกเลยนะ คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ยมันจะเขียนมันจะเป็นขึ้นแบบนี้มาให้เรากดที่เซิร์ฟเวอร์นะฮะ แล้วเราไป ที่นี่ตรงนี้เลยฮะ กดตรงนี้ปั๊บแล้วเนี่ยมันจะเขียนว่าคุณต้องการซื้อเซิร์ฟ VIP ไหมแล้วก็ให้คุณใส่ชื่อไปผมจะใส่ชื่อว่า เจ้าพญา ชื่อนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเต็มไปด้วย story ของการไปทัศนศึกษา ก็ เมื่อเราทำการซื้อเสร็จมันก็จะบอกว่าคุณต่อ Robux ตอนนี้เหลือแค่600เท่านั้นนี้นะโอเคผมก็ทำการซื้อครับ ซื้อเลย คนบอกมันก็บอกย้ำแล้วว่าคุณต้องการแน่ใช่ไหมในการซื้อผมก็ confirm นะ แต่ทีนี้เนี่ย Robux เราก็ลดไปแล้วนะ200 Robux ทีนี้เราก็ใส่ชื่อนะ จะใส่ชื่อใครก็ใส่ไปเลยนะ เดี๋ยว แล้วก็นี่คือลิงก์เซิร์ฟส่วนตัวนะ เอาไว้แบบ เวลาเราต้องการให้เพื่อนที่เล่นในคอมเนี่ยมาเล่นกับเราโดยที่ไม่ต้อง add เนี่ยให้เราทำการสร้างนะ นี่ เป็นแบบนี้ นี่แล้วก็เพิ่มไปเลยนะ เดี๋ยวขอเพิ่มชื่อก่อน ไม่ใช่อันนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มชื่อกันนะฮะ ก็จากนั้นนะเราก็ทำการใส่ชื่อนะ ก็ ใส่ชื่อนะ แล้วก็กด นี่นะนี่ และผมต้องบอกก่อนนะว่าเราต้องเป็นเพื่อนกับเขาก่อนนะถึงจะ สามารถเชิญได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาสอนสร้างเซิร์ฟ VIP เฉยๆอะ เพื่อความชัวร์เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการ เข้าเซิร์ฟ V ไปนะ ว่าเป็นเซิร์ฟ V ของ คุณจริงไหมครับ โอเค ก็สรุปว่าเป็นเซิร์ฟของผมจริงๆนะ ก็เดี๋ยวผม ออกการเข้าเซิร์ฟก่อน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เป็นอะไรบ้างครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาสอนสร้างเซิร์ฟ V นะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ